สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาทำดินเพาะแทนพีทมอสนะครับก็ง่ายๆนะครับวัตถุดิบก็จะมี1ก็คือขุยมะพร้าวร่อนล้างสารแทนนินนะครับเป็นแบบนี้ซึ่งต้องล้างก่อนแล้วก็นำไปร่อนนะครับก็ใช้ ตะกร้าร่อนรูเล็กๆนะครับก็นี่2ก็คือเป็นปุ๋ยหมักอันนี้เป็นปุ๋ยหมักที่ฟาร์มเราหมักเองนะครับเดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังก็ได้ว่าหมักยังไงนะครับแล้วก็เอามาร่อนเหมือนกันนะครับเอามาผสมกันในอัตราส่วน1 ต่อ 1 ก็คือ ขุยมะพร้าว1ถังกับปุ๋ยหมัก1ถังผสมกันที่คลุกผสมกันนะครับเนี่ยแบบนี้เลยนะครับเป็นที่เรียบร้อยเราก็คลุกนะครับผสมกันเราก็ เก็บไว้นะครับตอนนี้ก็เก็บไว้ใช้ได้หลายวันโอ้เป็นปีเลยแหละนะครับหมักเสร็จแล้วนะครับเอาอันนี้มันหมักเรียบร้อยแล้วนะครับคลุกเสร็จแล้วมันก็หน้าตาออกมาประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือ